สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะคะ กับนิยายวายจีนแปลไทยที่มีชื่อเรื่องว่า Accidental Mark วันนี้จะมาเป็นที่เล่มหนึ่งค่ะ ถ้าวันนี้มีการพูดด้วยคำควบกล้ำแปลกๆ ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีวันนี้ต้องใส่ที่จัดฟัน แต่ถ้าถามว่าแล้วทำไมไม่ถอดก่อนล่ะ แล้วค่อยมาอัด ก็ต้องบอกเลยว่า เพราะว่าสนุกจนลืม คือเรื่องนี้ค่ะ มีสองเล่มจบเราก็อ่านไปเรื่อยๆเลยกะว่าเออเดี๋ยวจบเล่มหนึ่งแล้วจะมารีวิวแล้วก็สปอยให้ทุกๆคนได้ฟังกัน สรุปอ่านไปอ่านมาแน่รู้ตัวอีกทีเล่มสองครึ่งเล่มแล้วค่ะ ก่อนจะไปสปอยขอมารีวิวเล่มหนึ่งกันก่อนค่ะ บอกเลยว่าตอนแรกที่หยิบขึ้นมาอ่านเนี่ยค่ะ อ่านอย่างไม่ได้คาดหวัง เพราะว่ามีความรู้สึกว่าคงเป็นนิยายแบบเรื่อยๆนั่นแหละ โอเคเรื่อยจริงค่ะ แต่มันแอบสนุกจนวางไม่ลงเพราะว่าจะมีความสัมพันธ์ที่พัฒนากันไปเรื่อยๆในแต่ละวันแต่ละเดือนค่ะ แถมยังมีปมทิ้งท้ายให้อยากรู้ว่าในที่สุดแล้วตอนจบของเรื่องเนี่ย ประธานเพ่ยของเราเนี่ยค่ะ เขาจะกลับออกมาไหม หรือเขาจะอยู่ในนิยายที่เขาทะลุเข้าไป บอกเกริ่นความรู้สึกกันไปแล้ว ถึงเวลามาสปอยเนื้อในกันนิดๆแล้วค่ะ Accidental Mark เป็นเรื่องราวของประธานเพ่ยเซาเจ๋อเจ้าของบริษัท entertainment ที่ยิ่งใหญ่ ที่หลุดเข้าไปในนิยาย แถมยังเป็นนิยายเรื่องที่น้องสาวของตัวเองอ่านด้วยค่ะ ความเหมาะเจาะของมันก็คือพระเอกในเรื่องนั้นน่ะ ก็ดันชื่อประธานเพ่ยเช่นกัน แต่บุคลิกนิสัยเนี่ยค่ะ แตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิง เพราะประธานเพ่ยที่อยู่ในโลกของปัจจุบันเนี่ย เป็นคนสุขุมนุ่มลึก เรียกว่าประวัติด่างพร้อยเนี่ยศูนย์ แต่ประธานเพ่ยในฉบับเวอร์ชันนิยายเนี่ยค่ะเมาเสเพ แถมไปกัดคอชาวบ้านทำพันธะโดยที่ไม่ได้รัก ไปทำลายชีวิตเขาจนชีวิตเขาพังย่อยยับครอบครัวแตกสลาย สุดท้ายโดนแก้แค้นฆ่าทิ้งตายซะ ดีนะที่มีน้องสาวคนดีเล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นในวันหนึ่งที่จู่ๆตัวเองนั้นต้องหลุดเข้าไปในนิยาย เลยสามารถวางตัวถูกได้ หลุดเข้าไปในช่วงเวลาไหนไม่หลุด ดันหลุดเข้าไปในคืนวันที่เฉิงเชียโดนวางยาแล้วก็มาเอามาขึ้นเตียงไว้กับตัวเอง โอเมก้าที่ฮีทแล้วเนี่ยไม่ต้องบอกก็รู้ใช่ไหมคะว่าจะเย้ายวนมากแค่ไหน แน่นอนถ้าเป็นประธานเพ่ยคนก่อนแล้วก็ทำพันธะไปแล้วจ้ะ แต่เนื่องจากเป็นประธานเพ่ยคนนี้ที่สุขุมนุ่มลึก แถมเจ้าระบบนิยายเนี่ยก็ยังเอ่ยต้อนรับเขาเรียบร้อย ด้วยภารกิจที่ว่าเขาจะต้องทำให้เฉิงเชียรักเขาให้ได้ทำให้ค่าความชอบขึ้นสูงถึงหนึ่งร้อยถึงจะสามารถกลับไปอยู่ในโลกของความเป็นจริง ใครจะเลือกยังไงไม่รู้ แต่สำหรับประธานเพ่ยของเรา สิ่งที่เขาเลือกและเขาตัดสินใจแล้วนั่นก็คือ เขาจะต้องปกป้องนายเอกคนนี้ให้จนถึงที่สุด ส่งถึงฝัน เพราะฝันของนายเอกเนี่ยคือการเป็นดารา ที่ประสบความสำเร็จ เขาในฐานะที่โลกจริงก็เป็นถึงประธานของโลก entertainment เข้ามาอยู่ในนิยาย มีบริษัท entertainment อยู่ในมือ มีหรือที่จะทำให้เฉิงเชียไม่สมหวัง ดังนั้นในคืนที่เฉิงเชียฮีทแล้วก็เย้ายวนสุดๆ ประธานเผยกลับเรียกเพื่อนที่เป็นหมอเพื่อมาดูแล แถมเมื่อเฉิงเชียหายฮีทแล้วเนี่ยยังพากลับไปส่งบ้านอีกด้วย แม่พระเอกตั้งแต่เปิดตัวจริงๆ และแน่นอนว่าเฉิงเชียต้องมีความรู้สึกดีๆให้ตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้เจอกัน เพราะคนคนนี้ไม่ได้ถือโอกาสเพื่อทำพันธะกับเขา แถมยังให้โอกาสชวนเขาเข้าไปอยู่ในวงการบันเทิง วงการที่เขาใฝ่ถึง ค่าความรู้สึกดีๆ ค่าความชอบที่มีต่อประธานเผยจึงได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่วนประธานเผยนั้น แม้จะไม่ได้รู้สึกกับเฉิงเชียในฐานะชู้สาว แต่เขาก็รู้สึกเห็นถึงความพยายามความตั้งใจและความเป็นเด็กดีของเฉิงเชีย เขาจึงตั้งใจอย่างมุ่งมั่นว่าจะทำให้เฉิงเชียกลายเป็นนักแสดงโอเมก้าอันดับหนึ่งให้ได้ ดังนั้นทันทีที่เขาปรับตัวจากคนเสเพในเรื่องอะนะคะ กลายมาเป็นคนเอาการเอางาน เขาก็หยิบจับละครที่คิดว่าน่าจะเหมาะที่จะแจ้งเกิดให้กับเฉิงเชียเพื่อให้เฉิงเชียมาได้เทสหน้ากล้อง และเขาก็ดูไม่ผิด ไม่ต้องพยายามยัดเยียด เฉิงเชียก็ใช้ความสามารถของตัวเอง รับบทนั้นมาได้ไว้กับมือ แต่ความใกล้ชิดเนี่ยมันก็มักจะเป็นบ่อเกิดของความรักใช่ไหมคะ ประธานเพยที่คอยเฝ้าดูเฉิงชยาเติบโต ก็เริ่มมีใจให้โดยที่ตัวเองเนี่ยไม่รู้ตัว คิดว่าเป็นความรักเหมือนพ่อรักลูก แต่สำหรับเฉิงชยานั้น เขารู้ใจตัวเองแล้วค่ะ ว่าเขาเนี่ยหลงไหลแล้วรักประธานเพย แล้วยิ่งเห็นสิ่งที่ประธานเพยทำให้ เฉิงชยาก็ยิ่งคิดว่าประธานเพยเนี่ยมีใจให้กับตัวเองโชคยังดีที่เฉิงชยาไม่ต้องคิดเข้าข้างคนเดียวตัวเองไปนาน เพราะในที่สุดประธานเพยก็รู้ใจตัวเองเข้าจนได้ แต่การรู้ใจตัวเองเนี่ยยังไม่น่าตกใจเท่ากับที่ว่าประธานเพยมารู้เรื่องความลับของโลกในนิยายอีกเรื่องนึงนั่นก็คือผู้ชายในโลกนิยายนั้นท้องได้ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องไม่ทำให้เฉิงชยาแปดเปื้อนเด็ดขาด แต่แล้วความตั้งใจนั้นก็แตกหักลงในวันที่ประธานเพยเนี่ยไม่สบายแล้วเฉิงชยาไปดูแล ในวันนั้นเขาที่ตั้งใจจะไม่แตะต้องเฉิงชยากลับกอดเฉิงชยาตอนนอนเอาไว้แน่น เอาละว่าแล้วอย่างเงี้ยประธานเพยจะหักห้ามใจตัวเองได้ไหมนะ ก็เด็กมันเป็นเด็กดีเด็กน่ารักกันเนอะ เอาละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่อง Accidental Mark จบเล่มหนึ่งนะคะ เป็น Slice of Life ค่ะ เห็นความพัฒนาของความสัมพันธ์ของคู่นี้ แต่ก็จะมีจุดให้ลุ้นตลอดเวลาเลยค่ะ อย่างเล่มหนึ่งเนี่ยก็ลุ้นเหลือเกินว่าเมื่อไหร่เนี่ยประธานเพยจะรู้ใจตัวเอง แล้วเมื่อไหร่เฉินชยาเนี่ยจะลุกหนักประธานเพยของเราสักที ยังไงแล้วถ้าใครชอบสไตล์น่ารักกุ๊กกิ๊กหวานๆแล้วก็ดูความสัมพันธ์ของเขาไปเรื่อยๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์กันนะคะ แล้วมาติดตามกันต่อในเล่มสองที่ตอนนี้อ่านไปได้ครึ่งเล่มแล้วค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย